สวัสดีค่ะพบกับดิฉันมาดามมดและภาษาพลาซ่า แหล่งรวมความบันเทิงทางภาษาที่จะพาทุกคนไปซ่ากับภาษาให้ฮากระจาย โอ้โห ไม่ใช่ได้หรอกนะ นี่มาดามมดที่เขาเป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิง ที่แบบมีเสน่ห์เสน่ห์เย้ายวนรู้จักเปล่าเออใครอยู่ใกล้นี่ก็ห้ามใจไม่ไหวแล้ว ห้ามใจไม่ให้ตก บ้าแล้วที่พูดมาทั้งหมดเนี้ยก็เพราะว่าวันนี้เรามีคำศัพท์มานำเสนอนั่นคือคำว่า คาราเมลลี่ คำว่าคาราเมลลี่หมายความว่า เย้ายวนเกินห้ามใจ ถ้าอยากเข้าใจมากขึ้นเราไปชมจากสถานการณ์ตัวอย่างเลยค่ะ เป็นคนรวยนึกออกปะ หม่อมแม่เคยดูป่ะ <laughs> ลูกบอกว่าวันนี้จะพาลูกสะใภ้มาให้ดูด้วยฉันก็ไม่ได้อะไรหรอกนะ จะได้ลูกสะใภ้ทั้งทีเหรอ มันก็ต้องหาที่มันดีๆหน่อยให้มันสมศักดิ์ศรีกับตระกูลฉันหน่อย หม่อมแม่ครับวันนี้ผมพาน้องแอฟแฟนผม มากราบหม่อมแม่ครับ สวัสดีค่ะเสด็จแม่ ดิฉัน แอฟ ทักษะสัมพันธ์ค่ะ นี่เธอคิดว่าตัวเธอมีคุณสมบัติอะไรที่จะมาเป็นลูกสะใภ้ของฉันฮะ
เหมาะสมสิครับคุณแม่เพราะว่าน้องแอฟของผมเนี่ยทั้งอ่อนหวาน ทั้งหอม ทั้งนุ่มนวลพูดง่ายๆก็คือ เป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์เย้ายวนเกินห้ามใจนะครับ
แสดงว่าเธอเป็นผู้หญิงที่ คาราเมลลี่ แต่การที่จะเป็นลูกสะใภ้ของฉันมันต้องมีความอดทนด้วยอาทนได้ค่ะ มันจะทำให้เสด็จแม่สาแก่ใจ ก็เธอตบต่อด้วยค่ะ เอาละ เธอก็ได้พิสูจน์แล้วว่าเธอมีคุณสมบัติที่เหมาะกับจะเป็นลูกสะใภ้ของฉัน ฉันจะยอมให้เธอแต่งงานกับลูกชายฉัน อ่ะจดทะเบียนสมรสกันได้แล้ว
เอ๊ะเดี๋ยวลุงแอปครับ ทำไมลุงแอปใช้คำนำหน้าว่านายล่ะครับ
ชัดเลยค่ะดิฉัน แอปทักษะสัมพันธ์หรือชื่อเต็มๆว่า แอปแมนทักษะสัมพันธ์ค่ะ นี่เอาจริงๆนะ อย่าว่าแต่ลูกสะใภ้เป็นตุ๊ดเลย แม่สามีก็เป็นตุ๊ดแล้วก็ไม่รู้ว่ามีลูกได้ยังไง อ๋ออะไรก็ไม่รู้ว่างั้นเดี๋ยวเราไปชมสถานการณ์ต่อไปเลยค่ะ
น้องๆก็จะเห็นตัววิ่งขึ้นด้านล่างนะคะ
เฮ้ย
ว่าภาพกับเสียงอาจจะดีเลย์กันนิดนึงนะคะ
สวัสดีจ้าสมชาย สวัสดีครับบ๊อบบี้
มาไม่ตรงกัน
ฉันถามแกจริงรัศยานาคนเขาเมากันว่าแกเป็นแฟนกับสมชายจริงเปล่าจ๊ะ เฮ้ยบ้าแกเมาเปล่าไม่ได้เป็นแฟนไม่มี เฮ้ยไม่ได้อะไรนึกออกปะ คือมีแฟนอยู่บริษัทเดียวกันแกนึกออกปะต้องมาแอบคบกันหลบหลบซ่อนๆนี่นั่งรอแฟนเนี่ยเดี๋ยวคนอื่นเขารู้ที่ป่านนี้มา
ที่จะที่รัก ใช้มาใส่
แกรู้หรือเปล่าอ่ะว่าการที่ปล่อยให้คนรอนานๆหัวใจมันเหน็บหนาวนะ
ดื่มกาแฟร้อนแก้วจะจะได้อุ่นขึ้น
หอมเย้ายวนเกินห้ามใจ คาราเมลลี่จริงๆเลยอ่ะ ก็อยากจะรู้มานานแล้วว่าสาระของรายการนี้อยู่ตรงไหน
ทีมงานขอยาดมให้กรรมการด้วยค่ะ
อยู่ๆจะก็ไม่ทานเป็นเค้กกันอย่างนี้ว่ะนะ
เวียนหัวค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกไม่ใช่อะไรงั้นเดี๋ยวเราต้องรีบไปละอายคนอื่นเขาแล้วก็เดี๋ยวกลับมาพบกันได้ใหม่ทาง Play Channel สวัสดีค่ะ
อ่าขอเสียงตบมือหน่อยค่ะ